ถังแก๊สถังแก๊สใช่ไหม
ใช่สิ
ถังแก๊สนะถังแก๊ส อุ้ยตัวใหญ่มากเลย จักรแลน ว้า ว้า ว้าอย่าตีกันว้าอย่าตีกันจักรแลน
ตั้งแก๊สอยู่นะ
ถังแก๊สมานี่มาเร็ว สวัสดีกันยังสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยากหาไม้อยากหาไม้งอตีหัวตีหัวคนละหนึ่งปก ว้าอย่าไปงับหัวเพื่อนสิ ไม้ตวงแล้วไม้ตวงแล้ว ว้า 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 สวัสดีอ่ะ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะเป็นไหมสวัสดีค่ะเป็นปะสวัสดีค่ะ ไม่เอางับได้ไงล่ะ นี่ก็โดน
ดู
งับ
ตั้งแก๊สนั่ง
ปุ้ยมานี่มา มานี่มาลูกเร็ว ไม่ได้เรียกเลยเธอน่ะเธออะ สวัสดีค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครสวัสดีค่ะเป็นมั่ง ไอ้นี่นี่มันโกงคนอื่นเขาจังเลย มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยมือเปียกสวัสดีค่ะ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 เก่งจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่เอาไม่เล็บไม่ยาวด้วยโอ้โห ตัวใหญ่เท่าไหร่ฮะตัวใหญ่จังตัวใหญ่จังเลยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวใหญ่มาก มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งนะเนี่ยเราอะเก่งนะเนี่ยเก่งนะเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนมาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆมาสวัสดีค่ะก่อนมาเร็ว มาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีดีๆสวัสดีดีๆยุ่มหัวมันอะ มาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเป็นไหมสวัสดีค่ะเป็นไหมมือมาขอมือหน่อย ขอมือขอมือ ไม่ใช่ปากข้อมือ มือไปไว้ทำไมข้างล่างเอาขึ้นมา เร็ว นี่เนี่ยหวัดดีไม่เป็นเอาสวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะเร็ว มาเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่นละ เนาะ เหนื่อยแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ สวัสดีค่ะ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 ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยนะพอเวลาเขาหวัดดีอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะ เข้ามือหน่อย เร็ว
ไอ้ตั้งแก๊สไอ้ตั้งแก๊ส ดูไอ้ตั้งแก๊ส
โอ้ยอย่าตีกัน เหนื่อยแล้วไม่เอาไม่เล่นแล้ว ยุ่งมึงอะยุ่งมึงอะยุ่งจริงเลยยุ่ง อ่า อ้ำ อ่า อย่า
จะทะเลาะกัน
ใครตีกันใครตี เตรียม ยัง
เตรียมจอมโวยวาย
อืม
ไอ้ปุยไม่ค่อยเข้ามาหรอก
ชื่อหมาย เธอ มานี่ เร็วเร็ว มา ไม่รู้เรื่องเหรอมึงอะรู้เรื่องเหรอรู้เรื่องเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะไม่ใช่มาดุกดิกดุกดิกตรงนี้ เธอนางนี่กลับไปละ ใจลอยใจลอยอยู่ไหนวะ ใจลอย ดิ้ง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 ใจลอยเอามาเร็ว มา ใจลอยเร็ว ดึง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 เฮ้ย มา ใจลอย มา